เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
11:11 น.จังหวัดนนทบุรีพบผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่ม612 รายเป็นต่างด้าว499 รายส่วนใหญ่มาจากแคมป์คนงานขณะชลบุรีป่วยเพิ่มอีก40ค้นหาเชิงรุกอีก 1,500 ราย 11:25 น.วิษณุโยนสภาประเมินสถานการณ์พิจารณาพรบงบประมาณต่อหรือไม่แต่ทางที่ดีควรพิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็วใช้วิธีลดความแออัด 11:37 น.รัฐสภาเปิดโซนกลางห้องทำงานสสสวห้องงบประมาณรับเปิดสมัยประชุมสภานี้ด้านกทมเร่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกบริเวณศูนย์บริการสาธารณสุข 38 ติดกับรัฐสภาเก็บตัวอย่างกลุ่มเสี่ยง 1,000 คน ล่าสุด 11:44 น.ธานีแสงรัตน์โฆษกกต.เผย268แรงงานไทยในอิสราเอลพร้อม2ร่างผู้เสียชีวิตเดินทางถึงประเทศไทยเที่ยงวันนี้ขณะอีกหนึ่งรายงานผลการผ่าตัดครั้งที่2เป็นที่น่าพอใจพ้นวิกฤตแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup